ดอกไม้ก็เริ่มแก่ตัวลงไปแล้วเนาะ เริ่มแก่แล้วเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเก็บเอาแต่ที่มันกลีบเยอะๆเนาะ อันที่มันกลีบน้อยๆแบบนี้เราก็พยายามไม่เก็บ เอาแบบนี้นี่นี่นี่กลีบแบบนี้นี่สวยดี ต้นนี้ก็สวยนะนี่กลีบมันเยอะ พอรุ่นนี้หมดไปนะคะ รุ่นใหม่ก็ขึ้นมาเนาะ พอรุ่นนี้หมดไปรุ่นใหม่ก็ขึ้นมา คุณป้าจุ้ยนะคะ ภูเรือคุณ ป้าจุ้ยสู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษเป็นกำลังใจให้ค่ะ ป้าดากดแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ เก็บทุกอย่างเลยค่ะแม่ดา งั้นเขาจะเลือกดอกไม้หลายสีเหรอคะ อ๋อไม่ค่ะ คือมันมีหลากสีอยู่ แต่ว่าเราจะหาเลือกเอาแต่ที่มันกลีบเยอะๆนี่มันจะได้สวยๆนะคะนี่ แต่ว่าสีไหนที่มันเป็นดอกแบบนี้นะเราก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันกลีบเดียวนะ มันกลีบเดียวเราหาเอากลีบที่มันซ้อนๆกันหลายๆกลีบนะมันจะได้สวยๆเนี่ย แล้วมันก็เราเวลาเราตากแดดเราก็เอาไปบิสลับสีกันนะคะ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากันเนาะ มันก็จะได้สวยนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกสลับสีกัน เตยของแม่ดาเอามาปลูกแล้วมันไม่ขึ้นเลยเนาะ ถ้ามันกลีบเดียวหรือว่าดอกไม่ซ้อนกันหลายๆนะมันก็จะดูไม่สวย นี่เริ่มโตแล้วนะนี่ แป๊บเดียวก็จะออกดอกแล้วนี่ ออกดอกไวอยู่ แต่ต้องมาเก็บหญ้าออกให้มัน เพราะหญ้าก็ขึ้นบ่อยๆ เสียงน้ำไหล อึบ โอ้ มีเจ้ากาส่งเสียงร้อง คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ไปกกอกหรือเปล่าคะ ไปค่ะ แม่ดาเตรียมตัวแล้ว ปะ แม่ดาออกมาเปิดประตู อ้าว มาแล้ว ปุ๊ แม่น้องหมิว โอ้ นี่นะคะ เขาบดให้เนาะ โอ้โห รถเขาทำถนน เขาบดเข้ามาให้เรียบเลยนะคะ โอ้ย สุดยอดเลยเนาะ เพราะว่านี่เขาทำถนนอยู่ เขาก็เอารถบดเข้ามาให้นะคะ เพื่อให้ถนนมันแน่น นี่ สวยเลย เห็นบอกว่าเขาจะลาดยางมะตอยให้ด้วยนะคะ ดีจังเลยเนาะ